อยากเริ่มต้นไลฟ์แต่ไม่รู้จะพูดอะไร มีลูกศิษย์ปรึกษาครูซ่าค่ะ แล้วก็ inbox มาเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ครูซ่าจะมาแบ่งปันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ ครูซ่าเป็นเจ้าของแบรนด์ดารา และเป็นครูสอนแม่ค้าออนไลน์ให้มีกำไรหลักล้านค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้คุณเริ่มเขียนสิ่งที่ตัวเองรู้ สิ่งที่ตัวเองมีความสามารถออกมาก่อนค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้ในเรื่องของการปลูกต้นไม้ การแต่งหน้า การขายของออนไลน์พอคุณรู้สิ่งไหนแล้ว ให้คุณเริ่มพูดจากสิ่งที่ตัวเองรู้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่คนล้มเหลวจากการไลฟ์สด เพราะเขาชอบพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ พูดในสิ่งที่ไม่เป็นตัวเอง เขาก็เลยล้มเลิกค่ะ ข้อที่สองคุณต้องรู้ว่าคุณชอบอะไรค่ะ แล้วถ้าคุณชอบสิ่งนั้น คุณออกมาทำบ่อยๆค่ะ คุณก็จะเริ่มเก่ง เริ่มชินกับหน้ากล้อง คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย คุณสามารถทำสิ่งนี้ได้เป็นชั่วโมงค่ะ คุณก็แค่เปลี่ยนจากทำหลังกล้องให้ออกมาทำหน้ากล้องค่ะ และข้อที่สามค่ะ คุณกำลังอยากเรียนรู้เรื่องไหนเพิ่มเติมค่ะ คุณอาจจะอยากเรียนรู้ในเรื่องของการยิงแอดค่ะ หรืออยากเรียนรู้ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอคลิปไวรัล หรือเรียนรู้ในเรื่องของคอนเทนต์ คุณเอาสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ค่ะ ออกมาแบ่งปันผู้คนค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเก่งสิ่งไหน ให้เราออกมาสอนสิ่งนั้นค่ะ สามสิ่งนี้ค่ะ จะทำให้คุณมีเรื่องไลฟ์ มีเรื่องพูดค่ะ แล้วถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะพูดอะไร ง่ายๆเลยค่ะ คุณแค่ยังไม่รู้จักตัวเอง คุณชอบข้อไหนมากที่สุด ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม พิมพ์คอมเมนต์มานะคะทุกคน